จงอย่าไปอิจฉาการใช้ชีวิตของใคร และก็ไม่ต้องใช้ชีวิตเพื่อให้ใครต้องมาอิจฉาเรานะครับ เพราะว่าทั้งสองอย่างนี้ล้วนแล้วแต่ก็ไม่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น หรือว่าทำให้ชีวิตของเรามีความสุขเลยนะครับ ซ้ำร้ายก็ยังทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความทุกข์ มีความเหนื่อย ความวิตกกังวล ความอิจฉาตาร้อนที่เรามีต่อเขานะครับ อันนี้ในกรณีที่เราไปอิจฉาเขานะครับ แต่ว่าต่อให้เราอิจฉาตาร้อนอยากได้อยากดีอยากจะไปแย่งชิงสิ่งที่เขาได้มาเป็นของเราแค่ไหนก็ตามแต่เราก็ ไม่สามารถไปแย่งชิงเขามาได้ อันนี้ก็ยิ่งเป็นความทุกข์เข้าไปใหญ่เลยนะครับ บางคนอาจจะน้อยใจในโชคชะตาว่าเอ๊ะทำไมชีวิตของคนอื่นถึงได้ดีมีความสุขประสบความสำเร็จมีเงินมีทองร่ำรวย มีคนรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่น หรือว่าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการศึกษาหรือแม้แต่กระทั่งว่ามีความสุขความเจริญในชีวิต ทำไมถึงไม่เป็นเราบ้างนะครับแต่มาย้อนมามองที่ตัวเราเองก็กลับกลายเป็นว่าตัวเราเองนั้นมีความทุกข์มีความเหนื่อยมีความหนักมีความผิดหวังอะไรต่างๆมากมายจนทำให้เกิดความทุกข์ความท้อในจิตใจ ก็เลยไปมองดูคนอื่นที่เขาสมบูรณ์กว่าที่เขามีความพร้อมกว่าและมองดูว่าเขามีความสุขกว่าว่าเขาน่าจะเป็นคนที่มีความสุขมากกว่าเรา แล้วก็เป็นคนที่แย่งทุกอย่างไปจากเรานะ ไปไปพานเขาอีกนะ ไปมองว่าเขาเนี่ย ได้ดีกว่าเราแล้วก็ถ้าไม่มีเขาก็คงจะ ก็คงเป็นเรานะที่จะประสบความสำเร็จอย่างนั้นจริงๆไม่เกี่ยวกันเลยนะไม่เกี่ยวกับคนคนนั้นเลยเกี่ยวกับเราล้วนๆนะครับจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ <coughs> ก็อยู่ที่เราล้วนๆเลยไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนคนนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้น ทำไมเราถึงจะต้องเอาใจของเราเนี่ยไปแบกไปทุกข์ไปหนักไปเหนื่อยไปวิตกกังวลไปอิจฉาตาร้อนกับความสำเร็จความสุขของคนอื่นนะครับเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์กับเราเลยต่อให้เราอิจฉาตาร้อนเขามากแค่ไหนหรือว่าอยากจะไปแย่งชิงเขามา ของที่เป็นของเขามาเป็นของเราหรือว่าอยากจะมีความ ประสบความสำเร็จแบบเขาบ้างแต่ว่าแต่ว่าเราไม่ได้ลงมือทำอะไรสักอย่างนะครับเราก็ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จเราไม่ได้ลงมือทำเพื่อความสุขของตัวเองเราก็คงจะไม่มีความสุขเป็นของตัวเองเด็ดขาดเพราะฉะนั้นการที่เราเอาใจเราเนี่ยไปผูกกับคนที่เขาประสบความสำเร็จเขามีความสุขเราไปอิจฉาเขาเนี่ยมันก็ไม่เกิดประโยชน์แล้วคนคนนั้นเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับเพราะว่า เขาเขาก็ประสบความสำเร็จเขาก็มีความสุขอยู่แล้วนะครับเราเองต่างหากแหละครับที่ทวีความ ทุกข์ร้อนในใจมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งว่าอยู่ไม่เป็นสุขนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีอย่างต่อมาก็คือบอกว่า อย่าไปอิจฉาชีวิตของใครแต่จงใช้ชีวิตให้คนอิจฉาอย่างนี้ก็ถือว่ายังถูกไม่หมดนะครับอันนี้ก็มองว่า แบบเหมือนกับจะเอาคืนน่ะก็เหมือนกับว่า เราจะไม่ไปอิจฉาการใช้ชีวิตของใครและต่อไปนี้เราจะใช้ชีวิตให้คนอิจฉาเราบ้างนะครับอันนี้ก็ดีนะครับถือว่าโอเคเราก็มีความมุมานะมุ่งมั่นพยายามที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จแบบนั้นบ้างเพื่อให้คนอื่นมาอิจฉาเราแต่มันไม่ไม่ดีนิดนึงตรงที่มันมีจิตที่ไป ทำให้คนอื่นเนี่ย มาอิจฉาเรานะครับ ก็เหมือนกับใจของเรามันไม่บริสุทธิ์แล้วจิตของเราไม่บริสุทธิ์แล้ว เพราะว่าเราอยากประสบความสำเร็จอยากมีความสุข อยากจะร่ำจะรวย อยากจะมีครอบครัวที่สุขสันต์อยากจะทำอะไรแล้วมันลื่นไหลมีความสุขไปหมดเลยทุกอย่างราบเรียบราบรื่น แล้วก็มีความสุขประสบความสำเร็จทุกอย่าง เพราะเพียงเพื่อที่จะไปอวดเขาให้เขาอิจฉาเรา เออมันอันนี้ก็ไร้สาระเหมือนกันนะ <laughs> ประสบความสำเร็จเพื่อให้คนอื่นอิจฉา มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับอ่าอันนี้ก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่ น่าจะส่งเสริมเท่าไหร่นะ มันมันมีดีอยู่ข้อหนึ่งก็คือเออเราเห็นคนอื่นเขาประสบความสำเร็จแล้วเรามุ่งมั่นมุมานะเพื่อที่จะประสบความสำเร็จเหมือนกันกับเขา ด้วยจิตใจที่มานะบากบั่นด้วยจิตใจที่เป็นนักสู้ของเรานะครับ แต่ว่าก็ขอให้มันประสบความสำเร็จเรามีความสุข โดยที่ไม่ต้องไปอวดอ้างใครหรือว่าให้ใครมาอิจฉาเรา เพราะว่าถ้าเราทำทุกอย่างไปเพื่อให้มีคนอื่นมาอิจฉาเราเนี่ย มันก็คงไม่ใช่นะครับ ซ้ำร้ายนะครับ เวลาที่เราจะทำให้คนอื่นเขาอิจฉาเราเนี่ย มันเกิดเป็น เพศเป็นภัยเป็นความ เรียกว่า ดึงก็เรียกว่าเรียกทัวร์ลงหรือว่า ทำให้ตัวเองนั้นไม่ปลอดภัยสร้างศัตรูให้เกิดขึ้นกับตัวเอง หรืออาจจะเป็นการสร้างเหตุเพศภัยที่ไม่ดีให้กับตัวเองก็ต้องระวังตัวด้วยนะครับ ไปทำให้คนอื่นเขาอิจฉาหรือว่าทำให้คนอื่นเขาไม่พอใจเนี่ยนะครับ หรือว่าไปทำใส่เขาไปอวดอ้างเขาไปพูดเกทับเขาอะไรต่างๆ ไปทำเกทับเขา ว่าเขาเนี่ยด้อยกว่าเราเราเหนือกว่าอะไรแบบนี้นะครับ ก็มันก็เป็นการ สร้างเวรภัยไม่มีที่สิ้นสุดนะครับสองอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตให้คนอิจฉาหรือว่าจะใช้ชีหรือว่าจะไปอิจฉาชีวิตของใครนะครับ ทั้งสองอย่างนี้ล้วนแล้วแต่ไม่ดีทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือให้เราทำหน้าที่ <coughs> ขออภัยครับ ขอให้เราทำหน้าที่ของเราไปด้วยความ ด้วยความเต็มที่นะครับ ด้วยเต็มศักยภาพของเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่า ต่อให้เราไปอิจฉาตาร้อนคนอื่นเขา หรือว่าใช้ชีวิตของเรานะครับ เพื่อให้คนอื่นมาอิจฉาเราแค่ไหนก็ตามนะครับ มันไม่เกิดประโยชน์เลยนะครับ มันไม่เกิดประโยชน์กับตัวเราเอง มันไม่เกิดประโยชน์กับใครทั้งนั้นแหละนะกับคนที่เราไป ไปอยากให้เขาอิจฉาเรา หรือว่าคนที่เราไปอิจฉาเขาก็ไม่เกิดประโยชน์กับตัวเราเลยครับ อาจจะเกิดประโยชน์กับเขาหรือว่า ไม่เกิดประโยชน์กับเขา หรือว่าไปทำร้ายเขาไปทำร้ายความรู้สึกเขาอะไรก็ตามแต่นะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ตัวเราเองเนี่ยไม่ได้อะไรจากสิ่งที่ทำเลยนะครับ เราเนี่ยมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนความ ความไม่อยู่ไม่เป็นสุขแหละ เพราะว่าเราไม่ได้ทำทุกอย่างเพื่อตัวเราเอง แต่ว่าทำทุกอย่างเพื่อที่จะ ไปอยากแย่งชิงสิ่งที่เขามีมาเป็นของเรา อยากจะมีโอกาสแบบนั้นบ้างโดยที่เราไม่ทำอะไร เราอยากจะอยู่เฉยๆเราก็ได้เหมือนกันกับเขา อันนี้ก็ ใช้ชีวิตแบบอิจฉาคนอื่นนะครับ อย่างที่สองก็คือเราทำทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นเขาหันมามองเราอยากเป็นจุดสนใจ อยากจะมองว่าเราเหนือกว่าเขา ก็เลยใช้ชีวิตให้คนอิจฉา แบบนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับ ทางที่ดีก็คือ ทำหน้าที่ของเรานะครับ อย่างเต็มกำลังความสามารถสามารถนะครับ แล้วก็ พอใจ กับสิ่งที่เรามีกับสิ่งที่เราเป็น แล้วก็มองคนอื่นเขาที่ประสบความสำเร็จที่มีความสุขว่าเป็นครูที่ ไปถามเขาไปดูวิธีการของเขาว่าเขาทำยังไงถึงประสบความสำเร็จ แล้วก็ พยายามที่จะทำให้ได้เหมือนกันกับเขา ถึงแม้ว่านะครับวิธีการอะไรต่างๆ หรือว่าโอกาสจังหวะอะไรอาจจะสู้เขาไม่ได้ แต่ว่า เราก็ทำให้อยู่ในขอบเขตความสามารถของเราที่เราจะทำได้ ให้เราทำเต็มที่ของเราแล้วผลมันออกมาเป็นยังไงก็ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ทางที่ดีนะครับก็ควรที่จะมีมิตรไมตรีต่อกันนะครับ ใครที่เขาเหนือกว่าเราเราก็ยินดีกับเขาด้วย เขาประสบความสำเร็จเขามีความสุขเขา มีความพร้อมมีความสมบูรณ์ในชีวิตเราก็ยินดีกับเขาด้วยนะครับ ด้วยความจริงใจ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการแสดงมุทิตาจิตก็คือยินดีกับเขาด้วยความจริงใจนะไม่ใช่เสแสร้งแกล้งยินดีนะครับเคยยินดีกับเขานะครับ เมื่อเขา ประสบความสำเร็จมีความสุขอย่าไปอิจฉาเขานะครับ เราก็ยินดีกับเขาด้วยนะครับ คนที่ไม่เคยยินดีกับคนอื่นเลย เวลาตัวเองประสบความสำเร็จบ้าง คนอื่นเขาก็ไม่ยินดีกับเรานะครับ แต่ถ้าเราเวลาเห็นใครประสบความสำเร็จแล้วเราไปร่วมแสดงความยินดีกับเขาอย่างเต็มใจนะครับ อย่าง อย่างจริงใจแบบนี้นะครับ เวลา เราประสบความสำเร็จคนอื่นเขาก็จะมาแสดงความยินดีของเราด้วยความจริงใจเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าเราไม่ประสบความสำเร็จ คนอื่นเขาก็จะรักเขาเมตตาเอ็นดูเรา เพราะว่าทุกๆครั้งที่เขาประสบความสำเร็จเราเนี่ยแสดงความรู้สึกที่จริงใจออกไปตลอดเลยนะครับ อย่างต่อมาก็คือเวลาที่เห็นเรา เราเหนือกว่าเขาเรามีความสุขกว่าเขาเราประสบความสำเร็จ กว่าเขานะครับ เราก็แทนที่จะไปอวดเขานะครับ ไปเกทับการใช้ชีวิตของเขาว่าเขาทำไมเขาถึงด้อยกว่าเราแบบนี้ไม่ดีแน่นอนนะครับ ไปไปใช้ชีวิตให้คนอื่นอิจฉาแบบนี้ก็ไม่ดีแน่นอน เวลาที่เรามีมากกว่าเขาเราก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ ก็ ช่วยเหลือเกื้อกูลหยิบยื่นมิตรไมตรีให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำใจไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาไม่ว่าจะเป็นข้าวของที่เรามีมากกว่าเขาเราก็แบ่งปันให้นะครับ โอกาสที่เรามีมากกว่าเขาเราก็แบ่งปันโอกาสให้กับคนอื่นเขา ความสุขที่เรามีมากกว่าเราก็แบ่งปันความสุขให้คนอื่นเขาเงินทองข้าวของอะไรต่างๆ เราก็สามารถที่จะแบ่งปันให้คนอื่นแบบนี้จึงจะเป็นที่รักของคนอื่นนะครับ มันมันเป็นผลทางบวกแทนที่เราจะไปเข้าใจผิดว่าไปใช้ชีวิตเพื่อให้คนอื่นอิจฉาเนี่ย <laughs> มันก็ไม่เกิดประโยชน์นะ มันมีแต่โทษนะ สร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าเรามีอะไรแล้วเราแบ่งปันให้กับเขานะครับ เขาจะจำเราได้และเขาจะรักเรา ถ้าการที่เรามีมากกว่าและเราแบ่งปันให้คนอื่นเขา เราจะเป็นที่รัก เราจะ กลายเป็นคนที่ คนอื่นเขาสนับสนุนและเขารักเขา ให้ใจเราอย่างเต็มที่นะครับ เวลาที่เราด้อยกว่าเขานะครับ เราก็ควรที่จะแสดงความยินดีกับเขาด้วยความจริงใจนะครับ อันนี้ก็คือการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันด้วยความรักและด้วยความปรารถนาดีต่อกันอย่างนี้ โลกนี้ถึงจะมีความสุขแล้วก็บางทีก็ไม่ต้องให้โลกนี้มีความสุขก็ได้ มันต้องโลกจะมีความสุขได้มันก็ต้องเริ่มจากจิตใจของเราเอง จากส่วนเล็กๆนะครับในในโลกนี้นะครับ เป็นอนูเล็กๆที่เริ่มต้นที่ความสุขที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเรานะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอให้เพื่อนๆกด Subscribe ไลค์ แชร์ แล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นให้กำลังใจกับผมได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆที่ตั้งใจจะนำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมในโอกาสต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปแล้วด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ